ส่วนผสมนะครับมีวุ้นเส้นสาหร่ายแครอทเห็ดเข็มทองหมูสับแล้วก็กระเทียมเจียว ใส่น้ำมันลงไปจากนั้นใส่กระเทียมผัดให้หอม กระเทียมเริ่มสุกแล้วใส่หมูสับลงไปได้เลยครับ ผัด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 จนกว่าหมูสับจะสุกนะครับ เราจะปรุงรสนะครับด้วยซอสหอยนางรมก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับไม่กงไม่กะอะไรมันทั้งนั้นครับ ใส่ตามอารมณ์นะฮะตามน้ำหนักมือครับ หลายๆที่เขาบอกให้ใส่ซีอิ๊วขาวที่บ้านไม่มีซีอิ๊วขาวก็เลยเอาซอสญี่ปุ่นมาใส่แทนนะครับ หมูเริ่มสุกนะครับใส่แครอทลงไปได้เลย แครอทเริ่มนิ่มก็ใส่เห็ดหูหนูเอ้ยเห็ดหอมเอ้ย เห็ดฟางเอ้ยเห็ดอะไรวะเห็ดเข็มทอง ใส่วุ้นเส้นแล้วก็สาหร่ายตามลงไปได้เลย ช่วงเวลานี้จะใช้การผัดที่นานนิดนึงใช้เวลาในการผัดนานนิดนึงนะฮะเพราะว่าวุ้นเส้นนั้นพันกันผัดยากมาก เมื่อกี้ลืมบอกว่าใส่น้ำตาลลงไปด้วยนะฮะอย่าลืมใส่น้ำตาลนะฮะ หลังจากเราพักไส้ให้เย็นแล้วเราก็นำไส้มาห่อในแป้งปอเปี๊ยะนะฮะเราก็เลือกดูได้เลยนะครับแป้งปอเปี๊ยะราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทถึงหนึ่งร้อยบาทก็แล้วแต่นะฮะแล้วก็ในหลายๆสูตรในหลายๆคลิปนะเขาบอกว่าให้เอาแป้งมันมากวนให้เหนียวที่บ้านไม่มีแป้งมันนะครับก็เลยใช้เป็นไข่ขาวแทนนะฮะก็ใช้ได้เหมือนกันก็ไม่แตกนะครับ ก็อย่างที่บอกนะฮะว่าเป็นการทำกับข้าวสไตล์ บ้านๆนะครับก็บ้านจริงๆนะฮะไม่มีไม่น่าจะมีคลิปไหนเนี่ยที่จะบ้านได้เท่านี้อีกแล้วนะครับอันนั้นไม่มีใช้อันนี้แทนอันนี้ไม่มีใช้อันนั้นแทนนะฮะแถมส่วนผสมก็ไม่ครบนะครับแล้วห่อออกมาก็ยังไม่สวยอีกต่างหาก ตั้งน้ำมันให้ร้อนเลยนะครับน้ำมันต้องร้อนนะครับหลังจากนั้นพอน้ำมันร้อนแล้วก็เบาไฟลงให้เป็นไฟกลางนะครับกึ่งๆไปทางร้อนเนาะแล้วก็ใส่ตัวปอเปี๊ยะของเราลงไปได้เลย จริงๆก่อนเอาขึ้นนะครับ เช็คว่าให้มันเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะครับ หรือว่าเป็นสีเหลืองแบบกลางๆ ยังไม่ต้องส้มอ่ะก็เอาขึ้นได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะไปสุกต่ออีกตอนที่เราเอาขึ้นมา เสร็จแล้วปอเปี๊ยะฉบับชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองนะครับ เน้นทำกินเองไม่เน้นขายไม่เน้นให้คนชมนะครับ แต่ก็ถ่ายคลิป ใครสนใจก็ทำตามดูได้ครับ